ขอ้องเลยขอร้องวะนี่ยอะไรขอร้องให้คนเก่ากลับมาใหม่เวย้ยผู้หลังคำนั้นคำนี่ใหม่เวย้ยเริ่มชินแล้วเนี่ยๆๆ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  อันนี้หายไปไหนไม่หรือว่มันแต่กับช่งนี้มันเป็นอะไรเดี๋ยวใครก็ได้หน่อยหน่อยนะถ้ามืดเดี๋ยวผมมาไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในบ้านอะไรนะ <nt> <monastery> มืดแล้วนอนดีกว่ายังมีใครอยู่ในเสื้อปะเนี่ยนั่นแหละใครถ้ามืดแล้วใครนอนแน่ละมืดแล้วนอนดีกว่าจงนอนนอนจริงเลยโอ้โโอ้อะไรวะเนี่ย ค่ะนั่งรอเดออ์ใช่นั่งรอเดออ์แล้วก็นั่งทั้งค่าอัน,นอยู่งันชอบประมงขอยอดไปตกปลาเพิ่มก่อนต้องการปลาดิบเพิ่ม